นะครับสวัสดีครับ นี่ก็มาอยู่กับ ราชาแห่งอาร์คนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับมอส ไดโนเสาร์สัตว์เทพนะครับ นะครับ เป็นไงล่ะครับ ผมอันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูสองตัวก่อนนะครับปกติมีประมาณ หลายตัวมากเลยครับ ที่แบบว่าพลังเหลือล้นนะ อ้าวเป็นไงล่ะครับ มาดูตัวแรกนะครับทีนี้ก็น่าจะเป็น ตัวนี้นะเท่จัดเลยครับ ตัวนี้ก็เท่มากเลยครับ ดูเดี๋ยวดูตัวแรกครับทำอะไรได้บ้างนะ ดูนะครับ ท่าแรกนะครับ ปวดแหลมเลยอ่ะ โหดครับ อันสองก็จะเป็นพ่นไฟธรรมดานะครับไฟลาวานะ ตัวที่โหดมาก ดูใหม่นะครับท่าแรกครับ ปุ้ง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะฆ่าไดโนเสาร์ให้ดูนะครับ นี่ครับนี่นะดูนะ รวมนะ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  ตัวนี้นะตัวนี้นะ ตายหมดเลยครับที่ที่ขึ้นสีเหลืองเนี่ยคือ ตัวที่เราฆ่าไปนะครับจะขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูตัวที่ตัวที่สองนะครับ ทีนี้ก็จะค่อนข้างเท่นะครับหนอนแหลม สูง เท่นะครับไปดูครับอะไรได้บ้าง นะวิ่งจะเร็วครับเท่ครับเวลาขี่นี่เหมือน เท่เอาง่าย เดี๋ยวเรียกสัตว์อีกตัวนะ เรียก ที่มา ดูนะครับ งวด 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 ครับ ดูนะเดี๋ยวดูนะ คุมเนื้อสัตว์คุมเนื้อครับตัวเรานะ ออบ งวดครับ นะ งวดครับ อย่างครับ อย่างก๊อตครับ ไปขี่ตัวนี้กันนะครับเรียกมาครับผมเรียกมานี่ครับ มานี่เนาะ มานี่ลูกพ่อ วิ่งไปดีกว่าครับเร็วกว่าเยอะครับ โอ้ติดน้ำติดน้ำ นะครับ เนี่ยตรงนี้ตกป่าเยอะนะครับวิ่งกันเร็วครับ นี่ผมก็จะมาแนะนำที่สองตัวก่อนนะครับ ทั้งหมดเลย นี่ โคตรก๊อตเลยนะครับ มีอีกหลายตัวแล้วที่เป็นสัตว์เทพแต่ทีนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะนี่เป็นสัตว์เทพนะครับ เดี๋ยวข้างหน้ามาดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาดิ มาดิมาดิ มันโหดมากเลยครับ คนดูเนี่ยนะครับ เอาเอาเอา ตีมาดีมา ร่วงเลยนะครับ ก็แหลกเลยนะครับ มันปาอะไรใส่เรานะ จะเป็นหอกอะไรสักอย่างครับ จะแพ้เรานะครับ เพราะเราโหด นี่ก็จะมาแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาแนะนำ ตัวนะครับ นะครับ บ๊ายบาย